อยู่แล้วอ่ะ
มา
หน้าบอก
ไม่ต้องไปทำศัลยกรรมเลยเนาะทุบเลยให้เลยไหมพี่เต๋า
มา มามา
โอเคค่ะอภิชาพี่ชอทองประกายแสดค่ะเวอร์ชันนี้น่าสนใจยังไง
เสียง หวานมาก
ก็วันนี้ fitting ทองประกายแสดนะคะ
จ้า ได้เลิกแล้วสักที
ได้เลิกสักที หลังจากรอคอยกันมายาวนานใช่ไหมคะใบ
เออ
ใช่ค่ะยาวเหยียด
เราไม่ต้องพูดถึงจุดนั้น
เราไม่ต้องมาขยี้ปมด้อยกัน
ที่มันนานเพราะว่าคิวแต่ละคนเนี่ยครับพี่ชอตใช่ไหมมันจับตัวกันยาก
น่ารักมากเลย
ตอบให้เสร็จ
โยนโยนโยนค่ะก็เป็นทองประกายแสดเป็นบทประพันธ์ของคุณสุวรรณีสุคนธานะคะแล้วก็เป็นบทประพันธ์ที่มีความน่าสนใจมากๆถึงแม้ว่าอาจจะเคยมีเวอร์ชันที่เคยทำมาแล้วก็ตามเนอะแต่ก็อย่างที่ส่วนตัวพี่ฉอดเองเคยให้สัมภาษณ์หลายๆครั้งอะค่ะว่าเวลาอยากทำละครเรื่องอะไรจะดูจากความอยากของเราความชอบที่เราได้อ่านหนังสือมาแล้วก็อยากจะเห็นเป็นภาพของเราเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยได้คิดว่าเคยทำมาหรือเปล่าหรือทำมาแล้วกี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทองประกายแสดเป็นเรื่องหนึ่งที่อ่านมาตั้งแต่เด็กแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตทองดีเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากจะมีโอกาสได้เอามาทำเป็นละครให้ทุกคนได้ดูกันค่ะก็จะเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะกับผู้ชายอีก
9 คน
9 คนเนาะ
คุ้มฮะ
ค่ะ
ก้าวเกย์
ก็แค่ผู้หญิงคนหนึ่ง
ไม่ใช่
9 คน 9 คน
พี่ชอตไปไม่ถูกเลย
ก็ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะที่แค่อยากมีชีวิตที่มีโอกาสดีๆเหมือนคนอื่นเขา ก็เริ่มมาตั้งแต่แบบจุดต่ำสุดกว่าจะขึ้นมาจนถึงจุดสูงสุดได้ก็ชีวิตก็เลยต้องผ่านพบอะไรหลายๆอย่างแล้วมันก็เป็นเรื่องของเรียกว่าเป็นชะตากรรมแล้วกันเพราะว่าบางทีสิ่งที่ตัวเองอยากได้ก็ไม่ได้ สิ่งที่ตัวเองได้มามันก็ไม่ดีถูกหลอกถูกอะไรต่างๆนานามากมายค่ะก็หน้าตาไม่ค่อยน่าสงสารเท่าไหร่
เป็นอย่างนั้นเลยค่ะเดี๋ยวเล่นเศร้าตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยค่ะ
ความท้าทายของพี่ชอตพีเอสก็คือการรวบรวมนักแสดงมากมาย
ก็ดูสิคะขนาดวันนี้ fitting ยังหายไปตั้งหลายคนแล้ว
ท้าทายที่สุดคงเป็นเรื่องคิว
ค่ะ
ครับ
อันนี้กว่าจะเป็น cast นี้ยากไหมครับแบบสรุปมันนานไหม
ยากสิครับ ไม่เห็นต้องถามคือทุกตัวละคร มันมีความโดดเด่นใน part แต่ละช่วงชีวิตของทองดีอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าแบบ ใช้ผู้ชายเปลืองมากก็อยากได้ผู้ชายระดับพระเอก9 คน ก็ใช้เวลาสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
สะสมผู้ชาย
สะสม
ผู้ชาย
ไปเรื่อยๆ
เวอร์ชันนี้มันจะมีความเซอร์ไพรส์เยอะเลยไหมครับพี่ชอต
พี่ไม่แน่ใจคำว่าเซอร์ไพรส์เนาะว่าเราตั้งใจอยากเห็นอะไรแต่ว่าก็อย่างที่บอกค่ะว่า เวลาที่ CHANGE2561 ทำเราก็จะเป็นในเวอร์ชันของเรา งั้นพี่ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิด เราอ่านหนังสือหรือเราได้ดูมาแล้วมาอันนี้แน่นอนมันก็คงจะมีความแตกต่างกัน ไม่แน่ใจว่าจะเรียกคำว่าเซอร์ไพรส์หรือเปล่า แต่พี่ว่าเซอร์ไพรส์ที่สุดตอนนี้ก็คือ การที่เราได้รวบรวมเอานักแสดงแบบสุดยอดฝีมือมาเนาะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือหนุ่มหล่อยกเว้นพี่เต๋า
ผมไม่หนุ่มแล้วครับพี่
ไม่หนุ่ม
ครับ พอพี่ก้องมาปุ๊บผมเหมือนโจรเลยพี่
น่าจะเข้าใจนะค่ะ มารวมตัวกันได้เยอะขนาดนี้อะค่ะ ก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์หนึ่งแล้วเนอะเพราะว่าแต่ละคนก็แล้วเราก็จะมีโอกาสได้ กำไรแบบคุ้มค่ามากๆ คือได้เห็นแบบทองดีกับชีวิตที่ผ่านเจอผู้ชายแต่ละคนค่ะพี่กุว่าไงคะ
ก็ตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ก็สามี 4 คนใช่ป่ะครับของทองดีเนี่ยแล้วเราก็ยังมีก้าวจิรายุ มีโอ๊ตปราโมท มีตูมตามมีอาร์ตพศุตม์ แล้วก็เจดพิพัฒน์แล้วก็เราก็จะมีคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิต มีแพทณปภา มีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ
ตัวละครแน่น
รอบนี้ชีวิตทองดีจะถูกดีไซน์ไปแบบแซ่บขนาดไหนครับพี่ตู่
คือด้วยความที่ถูกทำมาแล้วหลายครั้งอันเนี้ยเราก็พยายามบอกตรงว่าดูของเก่าด้วย แล้วเราก็พยายามที่จะเหมือนว่าตีความใหม่หรืออะไรแต่เราก็จะเคารพบทประพันธ์ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสุดท้ายก็คือเราจะได้เห็นสงครามชีวิตของทองดีนี่แหละที่เขาจะผ่านไปเรื่อยๆ จนเขาจากวันที่เขานับหนึ่งจนเขาขึ้นมาระดับสูงอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือจะถูกตีความในเรื่องของแบบเราจะเห็นทองดีที่ ภายนอกเขาจะดูร้อนแรงดูเขาเรียกอะไรดูแรงอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆชีวิตเขาโคตรเหงาโคตรเศร้าอ่ะเขาแบบเขาตัวคนเดียวมาตลอดแล้วเขาถูกหลอกด้วยถูกอะไรด้วยอย่างเงี้ยชะตาชีวิตพลิกผัน โอ้ยตายละเชยมากชะตาชีวิตพลิกผัน
คุณทองดีค่ะทองดีบทดีอีกแล้วค่ะ
ก็ขอบคุณโอกาสจากพี่ชอตพี่เอสพี่กูค่ะ
เรื่องนี้เราทำกันบ้านหรือว่าตีความใหม่ยังไงบ้างให้เป็นแบบเวอร์ชันของเรา
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ตั้งใจมากๆเนาะแล้วก็เหมือนแบบรอทุกอย่างที่จะแบบได้ถ่ายเรื่องนี้ แล้วก็โชคดีที่ได้ประกบนักแสดงหลาย ๆ คนด้วย แล้วก็ตอนนี้ก็อย่างแรกเลยคือวางใจในพี่ๆอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ว่าบทจะออกมาในรูปแบบไหน ก็จะทำหน้าที่นักแสดงตามบทเพราะเชื่อว่าทุกคนคิดมาวางมาให้เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าเป็นความเป็นใบเฟิร์นหลายคนจะคาดหวังเนาะรู้สึกกดดันกับตรงนี้บ้างไหมลูก
จริง ๆ ทุกอย่างที่ผ่านมาได้ดีมาก็แกงนี้แหละค่ะ ไม่ใช่หนูคนเดียวค่ะ
ได้จริงค่ะพี่ก้องนะคะ
ครับ
หนึ่งในเก้าหนึ่งในเก้า
ก็เป็นเล่นเป็นผู้ชายคนสุดท้ายของทองประกายแสดครับแล้วก็ รักจริงรักเขาจริงจังอะไรเงี้ยแต่ในที่สุดก็ ต้องติดตามชม ในที่สุดก็ นึกว่าจะ
เอาเหรอ
พี่พูดซะผมเห็นภาพแล้ว
เห็นภาพอะไรครับพี่เต๋า
พี่เต๋าพี่สนต้องคู่กันไหมบอกว่า
ไม่ผมเป็นพี่น้องกันอยู่แล้วดูจากหน้าตาไม่น่าถาม
เหมือนกันมาก
โคตรเหมือนเลยฮะ
เป๊ะเลยครับ
นะครับผมเสียบุญนะครับนี่น้องมิตร
ชื่อมิตร
มิตรแปลว่ามิจฉาชีพ
ถุย
ถูกต้องครับ
ครับผมก็เล่นเป็นพี่น้องกันนะครับในเรื่องก็เป็นคนคุมอะไรสักอย่างหนึ่งในโลกนี้แล้วก็
สีเทาๆนะ
ไม่พี่ว่ามืดมืดดำมืดตึ๊บเลย
น่าจะดำด้วย
หน้าตาอย่างเราคนดีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับก็ก่อนที่จะ ไปถึงน้องก็ถึงผมก่อนนะครับแล้วก็ส่งมาให้น้อง
กินน้ำใต้ศอก
ครับ
ครับ
น่าจะใต้เข่าเลยฮะ ครับดีใจครับได้กลับมาร่วมงานกับ ครับทั้งพี่ฉอดทั้งเอสแล้วก็พี่กุ
ได้เล่นเป็นคนดีทุกเรื่องเลยนะครับ
ใช่ครับเขากำกับง่ายมากครับเต๋ามึงเล่นเป็นตัวเองเล่นไงวะก็เหี้ยๆเต๋า เล่นโคตรง่ายเลยอ่ะ
เชิญครับ
โอ้โหร้องดังมากเลย
ก็ เป็นผู้ชายอีกหนึ่งคนที่เข้ามาทำร้ายมาเอาเปรียบนางเอกนะครับก็ บทบาทเนี้ยอย่าทำตามนะเพราะมันไม่ดีนะครับ
อย่า spoil
ใช่ไหม ประมาณนั้นแหละแล้วก็เล่นละครกับเชนมาเรื่องที่4แล้วก็มั่นใจครับว่าของเขาแซ่บแน่นอนครับผมขอบคุณครับขอบคุณสำหรับโอกาสนะครับ
ทำไมจะกลับแล้ว
มีความร้ายเล่ห์เหลี่ยมนิดนึงเหรอ
อย่า spoil
ต้องไปดูเอง
ต้องไปดูเอง
บอกมาห้าม spoil
ไอ้นี่แม่งชอบหลอกถามอย่า
ครับผม
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทางเชนนะครับที่ให้โอกาสมาร่วมโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้นะครับก็เป็นสามีคนที่2นะครับก็พี่กูบอกว่าเป็นคนดีมาก
ใช่เป็นคนดี
เป็นคนดีนะครับแต่ว่าตอนหลังจะเป็นยังไงต้องติดตามชมนะครับ
กับเฟิร์นได้ไม่เคยเจอกันเคย
ไม่เคยเจอกัน
เจอตอนถ่าย teaser
ใช่ครับใช่ใช่ใช่เคยเจอแล้วเคยเจอ ครับผมฝากด้วยครับ
พี่สอนพี่สอนพี่เอพี่กูพี่เฟิร์น ฝาก
พี่เฟิร์น
ให้พี่เฟิร์นฝาก
พี่เฟิร์น
เฮ้ย
เมื่อไหร่กล้องกันเมื่อไหร่
ตอนนี้ยังไม่ครบคนยังน่าสนใจขนาดนี้รับรองว่าสนุกถูกใจทุกคนแน่นอนค่ะ
เริ่มเมื่อไหร่เริ่มเมื่อไหร่พี่กู
เริ่มเมื่อไหร่
อะไรครับ
เริ่มเมื่อไหร่ดิ
พูด
เริ่มถ่ายหรือเริ่มถ่ายพูด เริ่มถ่ายตกใจเราจะเปิดกล้องประมาณกลางเดือนหน้านะครับแล้วค่อยมันโชคดีอย่างตรงที่ชีวิตของทองดีอ่ะเขาจะไปเป็น part ก็ทำให้แบบไม่ได้รวมกันเยอะแต่ก็ ยอมรับว่าพอเห็น cast แล้วตกใจมีตัวรายล้อมอีกเยอะมากที่เรายังไม่ได้เริ่ม fitting อะไรอย่างเงี้ยนะครับเต็มไปหมดเลยเซอร์ไพรส์แน่นอน
น่าจะได้ปีหน้าเนาะปีหน้าปลายปีกลางปีได้ชมกันไม่กล้าพูด
พี่ชอย
ไม่กล้าพูดไม่กล้าพูด
พี่ออกมา
เริ่มคิว on air ครับ
กลางปี
ครับ
ปลายปี
พวกเราจะทำให้ดีที่สุดเลย นะครับก็เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับ ใครเคยคอมเมนต์อะไรไว้พวกพี่ก็ได้อ่านนะครับ รู้หน้าที่ครับจะทำให้เร็วที่สุดขอโทษครับ
ตามประสบการณ์รอคอยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ทุกคนก็รอติดตามชมนะครับก็เป็นเรียกว่า ก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่ของ CHANGE2561ในปีนี้นะครับก็คงได้ทันดูกันปีหน้านะครับเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวให้ทางช่องวัน31เป็นคนบอกนะครับ ไม่นาน ไม่นาน
ครับ
ใจเย็นๆนะครับ
ทางช่องเขา
อยากได้แล้วล่ะครับ
ค่ะแต่
ให้ช่องเป็นคนพูดไม่ถาม เอางี้พี่บอกนะ
อยู่ที่นี่ครับ
ถ่ายปุ๊บ deliver ปั๊บ on ปุ๊บเลย เอาว่าใจเย็น
หน้าเฟิร์นดูตกใจ
เดี๋ยวเราว่าไหม
ค่ะ
นัดเฟิร์นนะ
ค่ะ
โอเค
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Welcome to Star Society.